สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่บ้านที่อบอุ่นของเราเลยเป็ดเจ็ดแปดเก้าทาโร่เช่นเคยเนาะ <laughs> พูดติดอ่างแล้ว ขออภัยนะ อาเลยาขออนุญาตสับไพ่ก่อนแป๊บหนึ่งนะ มาดูซิว่า random วันนี้เนาะคนอื่นพูดลับหลังคุณว่าคุณเป็นคนอย่างไรอ่าคนอื่นคนรอบข้างนะพูดลับหลังคุณว่าคุณเป็นคนเช่นไรคนอย่างไรเนาะ อยากขออนุญาตสับไพ่ก่อนแป๊บหนึ่งนะ ฝากเพื่อนๆพี่ๆใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมรับชมเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเนาะเพื่อเป็น guideline เท่านั้นการอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานรวมเพราะฉะนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมเนาะเป็นความเชื่อส่วนตัวเนาะ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เรยาด้วยนะขอบพระคุณมากๆค่ะอ่ะเราไปดูไปแรกเลยเนาะคนอื่นพูดคนอื่นหรือคนรอบข้างของคุณน่ะนินทาพูดลับหลังคุณว่าคุณเป็นคนอย่างไร มาดูสิ Six of Pentacles อ่าเขาพูดลับหลังคุณว่าคุณเป็นคนดีนะเป็นคนจิตใจดีชอบช่วยเหลือแบ่งปันชอบให้เป็นผู้ให้ประมาณนั้นอืม คุณมีชีวิตที่ดีชีวิตของคุณนิ่งได้แล้วเนาะเออคุณเป็นคนที่แบบ มีชีวิตที่ดีแล้วมั่นคงแล้วนะหกเหรียญก็คือแบบร่ำรวยกันนะ เออสมดุลชีวิตของคุณได้ประมาณนั้นนะ จิตใจดีชอบช่วยเหลือแบ่งปันชอบทำบุญประมาณนั้นเป็นคนแบบ ขี้สงสารคนประมาณนั้นนะ Seven of Wands เออคุณอาจจะชอบ เข้าสังคมชอบร้องเพลงชอบร้องรำทำเพลงมี energy แบบ สดใส ร่าเริงมีความ เป็นเด็กเออเป็นเหมือนหนูจับไมค์ได้นะชอบแบบ อ่า พูดคุยชอบเจรจากับคนอื่นประมาณนั้นนะแล้วก็เป็นคนที่สู้ไม่ถอยขยันเนาะ ประมาณนั้นสู้ไม่ถอยกัดไม่ปล่อยขยันหมั่นเพียรประมาณนั้นนะเป็นนักสู้ประมาณนั้นเออ คนอื่นนะผู้ลับหลังคุณ ประมาณนั้นอะสิ่งไหนอีก มีอะไรอีก คุณเป็นคนที่แบบ หยิ่งๆนะ อืม อีกมุมหนึ่งเขาก็พูดพูดว่าคุณเป็นคนที่หยิ่งๆอืม เนาะคนที่อาจจะไม่รู้จักคุณรู้จักคุณ ผิวเผินก็อาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่หยิ่งยโสประมาณนั้นนะคีนดาบนะเออเป็นคนที่ตรงไปตรงมาเป็นคนเด็ดขาดเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวเฉลียวฉลาดประมาณนั้น อะไรลูก อาเรียอาเรียต้องขออนุญาตด้วยนะ ไฟฟ้าดับเนาะ ต้องขออนุญาตเพื่อนๆด้วยนะคะเรียก็เลยเอาเทียนมาใต้เนาะ งั้นเราอ่านต่อเลยเนาะ <laughs> นานๆเรียจะได้ทำคลิปเนาะ <laughs> อ่ะ ขออนุญาตด้วยนะคะ เราก็อ่านแบบนี้เลยเนาะ สวยไหม ดอกไม้ ดอกไม้สวยๆ เป็นดอกแบบมะลิซ้อนนี่หอมมากๆเลยนะเพื่อนๆ กลิ่นหอมมากๆเลย ดมแล้วหอมชื่นใจแบบธรรมชาติที่ ธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติ เออ ที่ซื่อสัตย์ ธรรมชาติแบบว่าซื่อสัตย์กับมนุษย์อยู่แล้วดูสิ ธรรมชาติ อืม อ่ะ ใต้เทียนแล้วกันเนาะ แสงเทียน <laughs> อาจจะ อาจจะมืดนิดนึงเนาะ อ่ะ มาถึงไหนละ มาดูซิว่าคนอื่นพูดลับหลังคุณ ว่าคุณเป็นคนเช่นไรเนาะ คนที่แบบอาจจะแบบไม่รู้ อ่า รู้จากคุณผิวเผินก็อาจจะมองว่าคุณเป็นคนที่หยิ่งยโสประมาณนั้นเนาะ กินดาบนะ มาดูอีก คุณเป็นคนน่ารัก คนอบอุ่นนะ อืม ถึงแม้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เผด็จการนิดหนึ่ง แต่คุณก็ดูแบบ ถ้าได้ ได้อยู่ใกล้ๆคุณแล้วนะ เขาก็พูดว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่นมากๆเลย รักครอบครัว คุณจะมองแบบว่าให้ความสำคัญกับครอบครัวมาก่อนประมาณนั้นเลยนะ Five of Cups อืม แล้วก็เขาก็อาจจะพูดลับหลังคุณว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบ คุณน่ะทุกเรื่องในชีวิตของคุณน่ะดีหมดนะ แต่มีเรื่องเดียวน่ะที่มันแบบไม่ได้ดั่งใจคุณคือเรื่องความรักประมาณนั้นไหม คนอื่นเขาก็อาจจะพูดเนาะลับหลังคุณประมาณนั้นก็เป็นไปได้นะ เรื่องความรักเนาะ เป็น Five of Swords อืม คุณอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยแบบ ความรักของคุณไม่ค่อยดีเลยประมาณนั้นนะ เออ ทั้งๆที่คุณแบบดูเป็นคนที่แบบเอาใจใส่เนาะ เป็นคนที่ดูอบอุ่น เออ ทุ่มเทให้กับความรัก ให้กับคนที่คุณคบด้วย ให้กับคนที่คุณรักอะไรประมาณนั้นน่ะ คุณพร้อม พร้อมเปย์เป็นผู้ให้เลยแหละ เป็นสายเปย์พร้อมแบบต่อสู้ ประมาณนั้นน่ะ เป็นคนที่ยืนหยัดรักใครแล้วแบบแน่วแน่ชัดเจนประมาณนั้น มั่นคงประมาณนั้นน่ะ แต่โชคชะตาก็เล่นแบบว่าตลกเนาะ <laughs> กับคุณประมาณนั้นน่ะ คุณอาจจะไม่ค่อยแบบความรักของคุณไม่ค่อยได้ดั่งใจ ไม่ค่อยสมหวังประมาณนั้นนะ คนอื่นเขาก็อาจจะเม้าท์มอยเนาะ ซอยห่างไปกันประมาณนั้น อะไรอีก เขาก็ เออ คุณเป็นหก หกเหรียญขยายมาเป็นหนึ่ง หนึ่งเหรียญนะ คุณแบบ คุณเป็นคนที่โชคดีนะ โชคดีในด้าน อ่า ในเรื่องการเงินประมาณนั้น ในเรื่องความมั่นคง เอ่อ ฐานะการงานการเงินของคุณดูแบบ ดูมั่นคงน่ะ ดูแบบ ไม่ยากจนประมาณนั้นนะ ดูเป็นคนมีตังค์ประมาณนั้น แล้วก็คุณอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างอบอุ่น ค่อนข้างแบบ มีเสน่ห์ เนาะ ค่อนข้างมีพรสวรรค์ มีวาทศิลป์ในการแบบ สื่อสารในการพูดคุยก็ได้นะ เออ เนาะ เป็นคนน่ารัก เป็นคนที่นิสัยดีประมาณนั้นนะ อบอุ่นประมาณนั้นนะ คนหนึ่งเลยประมาณนั้นเนาะ เออ แล้วก็คุณก็เวลาจะพูดจะจาอะไรนะ คุณก็เวลาจะทำอะไรจะพูดจะจาอะไรล่ะ คุณก็ค่อนข้างระมัดระวังตัวนะ อืม คนก็ จะพูดถึงคุณ ประมาณนั้นเนาะ อะไรอีก Temperance เนี่ย คุณเป็นคนที่แบบ เป็นคนเก่งนะ มีวาทศิลป์ในการพูด คุณอาจจะชอบแบบ ชอบพูดคุยเจรจา ชอบโต้แย้ง ชอบแบบ เอ่อ มี ชอบมีเรื่องมาเมาท์น่ะ เออ เวลาคุยกับคุณ เวลาได้อยู่ใกล้ๆคุณนะ ประมาณนั้น ชอบแบบเมาท์มอย ชอบแบบ แต่พูดในเรื่องที่ดีนะ เรื่องที่มีประโยชน์ประมาณนั้นนะ อืม อะ อะไรอีก Eight of Wands อืม แล้วก็ King of Wands อืม คนอื่นพูดลับหลังคุณว่าคุณเป็นคนเก่ง คนฉลาด เนาะ ประมาณนั้น เออ ฉลาดในการสื่อสาร ฉลาดในการวิเคราะห์ อะไรเรื่องราวต่างๆ เหตุการณ์ต่างๆ ประมาณนั้นนะ ไพ่ใต้สำรับคุณได้เดท อืม แล้วก็เขาก็พูดถึงคุณว่าคุณเป็นคนที่แบบเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แล้วก็มีประสบการณ์ประมาณนั้น เออ พลังงานเขาค่อนข้างดีนะ พูดถึงคุณค่อนข้างดีเนาะ อ่ะ คนอื่นเขานินทาอะไรคุณอีก ว่าคุณเป็นคนยังไงอีก มาดูอีกสิบใบสิ ทันไหม ไม่กี่นาทีละ อืม อีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าคุณเป็นตัวของตัวเองมากๆเลยนะ ไพ่เดทก็ขึ้นมาอีกเนาะ เออ คนที่เด็ดขาด ลึกลับประมาณนั้น อืม คนที่ลึกลับ เป็นตัวของตัวเอง หัวดื้อค่อนข้างไม่ยอมใครนะ คนอื่นเขาก็มองอีกมุมหนึ่งเนาะ แล้วก็ เก้าไม้ เออ ลึกลับ ซับซ้อน เป็นคนที่มีกำแพง อืม ค่อนข้างเข้าถึงยากประมาณนั้นเลยนะ เนาะ พูดถึงคุณประมาณไหนอีก เขานินทาคุณ ว่าคุณเป็นคนอย่างไรอีก Wheel of Fortune คุณเป็นคนที่โชคดีแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนะ เออ เนี่ย คุณได้ทั้ง ทั้งคิงดาบ คีนดาบ เออ คุณค่อนข้างแบบเผด็จการนะ <chuckles> อีกมุมหนึ่งเขาอาจจะ <chuckles> พูดประมาณนั้นเนาะ คุณค่อนข้างเป็นคนที่แบบว่าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยว อืม เผด็จการ อืม ในบางเรื่องประมาณนั้นก็เป็นไปได้เนาะ แต่คุณมีเหตุมีผลประมาณนั้นเนาะ เนี่ย King of Wands น่ะ อืม Ten of Wands เป็นคนที่ทำงานเก่งบ้างาน เขาก็ว่างั้น เออ แล้วก็มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงมากๆ รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้ รับผิดชอบชีวิตคู่อื่นได้ ผู้อื่นได้ประมาณนั้น อ่ะ เขาพูดถึงคุณนินทาคุณ ว่าคุณเป็นคนอย่างไรอีกฮะ The Moon Death the Moon อืม คุณเป็นคนที่มีประสบการณ์ แล้วก็เป็นคนที่ลึกลับซับซ้อน น่าค้นหาประมาณนั้น อืม เป็นคนที่มีกำแพง เป็นคนที่แบบดูแบบกำแพงสูง ดูแบบเข้าถึงยากประมาณนั้น เออ อีกมุมหนึ่งนะ Seven of Cups อืม มีเสน่ห์แบบลึกลับนะ เออ น่าดึงดูดประมาณนั้นนะ อืม อีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าคุณมีเสน่ห์มากๆเลย เออ ความลึกลับซับซ้อนของคุณกลับกลายเป็นเสน่ห์ซะงั้นประมาณนั้นนะ อืม คุณไม่ค่อยสุงสิงกับใครจริงๆ คุณเป็นคนที่แบบ อ่า อีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่ใจแข็งเนาะ เนี่ยคุณได้สามดาบนะ ใจแข็งแล้วก็มีความแบบเซนซิทีฟนะ เออ ในความรู้สึกประมาณนั้นนะ เออ คุณอาจจะเป็นคนที่ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นเนาะ หกเหรียญน่ะ อืม ขี้สงสารแล้วก็ เป็นคนที่เนี่ยมีได้ไพ่แบบ The Moon ด้วย Seven of Cups อืม เป็นคนที่มีจินตนาการนะ เออ อาจจะเป็นคนอารมณ์แบบว่าสร้างฝันเนาะ อารมณ์ติดๆก็ได้นะ <laughs> เออ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า อารมณ์ติดๆ ขี้สงสารคนอื่น แล้วก็ เป็นคนที่เซนซิทีฟต่อความรู้สึกนะ มันไวต่อความรู้สึกนะ เออ ค่อนข้าง เนาะ ค่อนข้างเร็วกับความรู้สึก คุณอาจจะไปสงสารคนอื่นแล้วแบบ นำมาพลังงาน ลบๆมันอะเข้ามาแล้วก็ มาคิดเองเออเอง มา มาเจ็บเอง มาแบบ มาทุกข์เองเศร้าเองประมาณนั้น สามดาบนะ เป็นคนที่อ่อนไหวง่าย เซนซิทีฟง่ายนะ คนอื่นเขาก็พูดแบบนั้นเนาะ เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่าย The Moon น่ะ เออ ไพ่ถ้วยน่ะ The Moon Seven เจ็ดถ้วยอย่างเงี้ย สามดาบเนี่ย คุณอาจจะเป็นคนที่เซนซิทีฟง่ายนะ คนอื่น เขานินทาแล้วเขาพูดถึงคุณว่าคุณเป็นคนแบบนั้น อ่า อัศวินถือเหรียญ เออ อีกมุมหนึ่งเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ดูแบบสุขุม อืม สุขุมนุ่มลึก วางตัวดีประมาณนั้น Three of Cups เออ ไพ่ใต้สำรับเขาก็ สุดท้ายท้ายสุดเขาก็มองว่ารวมๆแล้วคุณเป็นคนดี เป็นคนน่ารักคนหนึ่งเลย เป็นคนที่น่าคบหาคนหนึ่งเลย ประมาณน่าเข้าใกล้ น่าคบเป็นเพื่อน น่าคบเป็น เป็นแฟน น่าคบเป็นอะไรประมาณนั้นเนี่ย เป็นกัลยาณมิตร อืม เป็น ถ้าได้คุณเป็นเพื่อน คุณก็เป็นเพื่อนที่ดีประมาณนั้นนะ อืม คุณเป็นคนหลาหลายบุคลิกอยู่ในตัวคนเดียว เดาความคิดความรู้สึกของคุณ ไม่ถูก คุณเป็นคนหลายอารมณ์ประมาณนั้น เออ มันขึ้นอยู่ที่คุณ ประมาณนั้น คนอื่นก็ เนาะ บางคนเขาก็เมาท์มอยกันไปว่า อืม คุณเป็นคนแบบ อารมณ์อ่อนไหวง่ายนะ บาง บางครั้งคุณก็ดูแบบเข้มแข็งเด็ดขาดเผด็จการ บางครั้งดูก็ ก็ดูแบบเด็ดเดี่ยว ดูแบบ ปิดตัวอะไรประมาณนั้น ดูเข้าถึงยาก ดูลึกลับซับซ้อน เออ แต่ความจริงแล้วคุณเป็นคนที่แบบ ฉลาดเฉลียวนะ ไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ ไม่รู้ว่าคุณแบบแอบทำอะไรอยู่ประมาณนั้นน่ะ คนอื่นเขาก็อาจจะเดากันไปต่างๆนานาเนาะ พูดถึงคุณประมาณนั้น คนอื่นเขาอาจจะนินทาคุณแล้วก็พูด ถึงคุณลับหลังว่าคุณเป็นคนประมาณนั้นนะ รวมๆแล้วก็ เป็นแนวทางที่ดีนะนะ สุดท้ายท้ายสุดเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะ เป็นผู้ให้ เป็นคนที่ชอบทำบุญ ชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนดีคนหนึ่งแล้วนะเนาะ เข้าถึงง่าย คนอื่นง่าย บางมุมก็เข้าถึงง่าย บางมุมก็เข้าถึงยาก บางมุมก็ปิดตัว บางมุมก็ เผด็จการ บาง บางมุมก็เข้มแข็ง บางมุมก็แบบบ้างาน อะไรประมาณนั้นนะ เออ แบบ มีหลายบุคลิก อืม แต่เขาก็พูดแล้วก็นินทาลับหลังคุณ ว่า คุณเป็นคนดีคนหนึ่งเลยประมาณนั้น เป็นคนมีเสน่ห์นะ แต่ภาพรวมๆแล้วล่ะ มันกลับทำให้คุณมีเสน่ห์ น่าดึงดูด น่าเข้าหา น่าคบหา ประมาณนั้น โอเคเลยาก็มีมาฝากเพื่อนๆพี่ๆประมาณนี้เลยาต้องขออนุญาตขอโทษขออภัยด้วยนะ ไฟฟ้าดับเนาะ เป็นนี้แหละ อยู่บ้านนอกบ้านนาเนาะ <laughs> เลยาต้องใต้เทียนเห็นไหม <laughs> อ่า ขอบคุณมากๆนะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เลยาฟัง นั่งฟังเลยาจนแบบเป็นเพื่อนเลยาเนาะ ฟังเลยาจนจบคลิป ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนสุขสมหวังในเรื่องราวความรักการงานการเงินนะ แล้วก็ Lucky Love Lucky in Game เนาะ <laughs> อย่าต้องพูด <laughs> ทำไมต้องพูดติดอ่างด้วยอ่ะ <laughs> ขอโทษขออภัยนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปใหม่คลิปต่อไปนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เลยาด้วยนะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย